โอเคนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ ถ้าในช่อง YouTube ก็ Bird KAEWTA LIFE นะคะ ก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตพี่นกนะคะ ที่ต้องการที่จะอัดคลิปนี้ก็เพื่อว่าจะให้ทุกๆท่านนะคะ มีไอเดียในการหารายได้ก็คือหาทำงานเสริมรายได้เสริมนะคะ เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะคะเพื่อหรือเพื่อมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศชิลๆนะคะ ที่เชียงรายก็อากาศเย็นแล้วนะคะ ถ้าที่ไหนอากาศเย็นนะคะ หรือมีอะไรนำเสนอนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ แล้วก็สามารถแชร์ไอเดียกันได้หมดทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีน้องๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ฝากมาว่าถามฝากถามมาว่าถ้าจะทำคลิป YouTube นั้น มันมีอะไรซับซ้อนตรงไหนบ้างนะ แล้วก็จะต้องเริ่มต้นยังไงนะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำคลิป YouTube นั้นนะ คือเราต้องถามตัวเองก่อนนะ ว่าเราอยากทำเพราะอะไรนะคะ อยากมีช่องเป็นของตัวเองเนี่ยเพราะอะไรนะ อย่างบางคนนะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเก็บความทรงจำนะ เพื่อที่หารายได้นะคะ จากสปอนเซอร์นะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ความรู้นะ ประมาณนี้นะคะ บางคนก็ไม่ได้สนใจตัวเงินนะ บางคนเขาก็ทำเอาฮา ทำเอาตลกนะคะ แล้วก็บางคนก็ทำเพื่อธุรกิจเลย ก็คือทำเพื่อ make money ก็มีนะคะ ก็หลายอย่างนะคะที่อาจจะตอบโจทย์เราได้ด้วยนะ ก็คือในส่วนของพี่นกแล้วนะ พี่นกก็ทำเพื่อที่จะให้ความรู้นะคะ มาให้ทุกๆท่านนะ ได้ชมคลิปกันเนาะ ก็สำหรับที่ถามมานะ ก่อนอื่นนะคะ คุณก็ข้อหนึ่งนะ คุณก็ไปสมัครก่อนนะคะ สมัคร Google นะคะ เมื่อมี Gmail แล้วนะ ก็เอา Gmail นั่นแหละ ล็อกอินเข้าใช้งาน YouTube นะคะ ในแอปพลิเคชัน YouTube นะ ล็อกอินเข้ามาใช้งานปุ๊บเนี่ย เราก็เปิดช่องได้เลยนะ แต่แนะนำว่ายังไม่ต้องไปเปิดสร้างรายได้นะคะ กฎใหม่นี้ก็คือถ้าคุณยังยอด Subscribe นะคะ ก็คือยอดกดไลค์เนี่ย หรือกดติดตามเราเนี่ย ยอดกดติดตามเรายังไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะ ก็ยังจะไม่มีปุ่มให้เปิดสร้างรายได้ ทางที่ดีก็ยังไม่ต้องสร้างนะ เดี๋ยวจะลืมนะ เพราะว่ามันจะต้องมีอีเมล Google AdSense อีเมล ไอ ดี Password เพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับบัญชีเรา เพื่อที่จะได้รับเงินนะ ทางที่ดีอย่าเพิ่งไปเปิดนะ เดี๋ยวไปเปิด ซ้ำกันนะ เดี๋ยวเขาจะบล็อกเรานะ เดี๋ยวเขาจะปิดช่องเรานะคะทุกคน อืม เพราะว่าหนึ่งคนนะ สมัครได้หนึ่ง อ่า หนึ่งเมลนะคะ ผูกได้กับหนึ่ง ไอ ดี นะ แต่มีหลายช่องได้นะคะ แต่ช่องทางรับเงินเนี่ย แค่หนึ่ง หนึ่งคนนะ รับได้แค่หนึ่งกระเป๋านะคะ แต่มีหลายช่องได้นะ โอเคนะ แล้วก็อันที่สองนะคะ สำรวจตัวเองนะ ว่า มีความพร้อมอะไรบ้าง ในความพร้อมในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้พูดถึงเรื่อง perfect นะคะ ความพร้อมเนี่ยหมายถึงมีความรู้อะไรนะ ที่ติดตัวมาเนี่ย อยากจะนำเสนอผู้คนเหลือเกินนะ มีความรู้อะไรเอ่ยนะ ชอบอะไร มีความรู้อะไร มีทักษะอะไรที่แตกต่างจากผู้อื่น หรือทักษะอะไรที่โดดเด่นนะ ถึงขั้นเชี่ยวชาญเลยก็ได้ ชำนาญการเลยก็ได้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะ อ่า อันที่สามก็คือ สำคัญ เราจะต้องนำตัวเราเนี่ยออกสู่โลกโซเชียลนะ ก็ต้องมีกระบวนการที่พร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ ที่จะนำตัวเองออกมาสู่หน้ากล้องตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยสื่อสารกับ ท่านผู้ชมนะ แต่ไม่ได้มีท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ แต่เราคุยกับกล้องนะ คุณก็ต้องสื่อสารเป็นนะคะ ก็คือเรียกว่า storytelling นะคะ พูดจาได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกริ่นให้บุคคลมาสนใจคลิปเรา ด้านการเขียนก่อนโพสต์นะคะ เพราะว่าในคลิป YouTube เนี่ย หลังจากที่เราโพสต์แล้วนะคะ ถ้าจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอะสมบูรณ์แบบ เราก็ต้องมีเพิ่มคำบรรยายลงไปด้วย คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะพูดเพิ่มคำบรรยายเขียนบทความลงไป ทำให้คลิปคุณน่าสนใจหรือมีผู้คนมาอ่านแล้วน่าติดตามนะ มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในข้อความของคุณด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่สาม ตัดต่อคลิปวิดีโอเป็น เออ หลายคนคืออยากทำ แต่ว่าตัดต่อคลิปวิดีโอยังไม่เป็นนะคะ แล้วก็นอกจากตัดต่อคลิปเป็นแล้ว เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่อง อ่า ลิขสิทธิ์ด้วยนะคะทุกคน เพลงไหนติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ห้ามนำขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าใส่เพลงไปเรื่อยนะทุกคนไม่ใช่นะ ใส่เสียงดนตรีใส่เพลงไปเรื่อยไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะสำหรับบุคคลที่จะนำเพลงนะ เพลงเอาไปเอามาประกอบในคลิปเราเนี่ย เออจะต้องไปหาจากแหล่งไหนนะ เดี๋ยวพี่นกจะเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะคำบรรยายใต้คลิปนี้เนาะโอเคนะอ่าต่อไปก็ เมื่อคุณตอบโจทย์ตัวเองได้แล้ว คุณมีแรงบันดาลใจแล้วนะว่าคุณจะทำคลิปแบบนี้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคุณตัดต่อคลิปเป็น มันต้องตัดต่อคลิปเป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าตัดต่อคลิปได้นะ สำคัญคือเสียงภาพนะคะ และก็เอฟเฟกต์ นะเพื่อที่จะให้บุคคลนะคะ มาตามเราอย่าลืมว่าคลิป YouTube เนี่ยเป็นคลิปที่ คำว่าคลิปเนี่ยคลิปจะต้องโดดเด่นด้วยน่าสนใจด้วย แล้วก็คนพูดต้องพูดให้เข้าใจสื่อสารตรงประเด็นด้วยนะคะ โอเคนะ ต่อไปก็รู้จักการใช้ แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มต่างๆ ให้มากขึ้นเกี่ยวกับการตัดต่อคลิป ไม่ว่าจะเป็น KineMaster นะคะ InShot นะคะ แล้วก็ เยอะแยะมากมายเลยขอขอดูหน่อย เพราะว่าเยอะเหลือเกินนะที่พี่นกใช้เนี่ย ก็คือมี การแต่งภาพนะ อย่างง่ายก็คือ ให้ภาพออร่าขึ้นมานะคะ จาก iPhone ก็ได้หรือจาก Lightroom Photoshop ก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มี เรื่องภาพ ก็จะมีแอป Keynote นะคะ แอป Keynote เป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากนะ แต่มันใช้สำหรับ iPhone นะคะ ก็คือแอปนี้เนี่ยก็จะให้เรานะคะนำเสนอตัวเองนะ ในเรื่องของการทำคลิปสั้นคลิปเกิดคลิปเกริ่นนำของเรานะ ก็จะมี InShot นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะตัวนี้ แล้วก็ อะไรอีก InShot เสร็จแล้ว iMovie นะคะ KineMaster นะคะ Line Camera นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ รวมอยู่ในการตัดต่อคลิปและการทำปกนะ แล้วก็การนำเสนอคลิปวิดีโอ การใส่เสียงเพลง ใส่เอฟเฟกต์นะคะ ลงไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน KineMaster อ่า ก็จะเป็นแอปพลิเคชันฟรี แล้วก็นิยมมากใน ทุกๆของครีเอเตอร์หรือ อินฟลูเอนเซอร์หรือ นักครีเอทีฟนะคะที่ทำผ่านเพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็ สามารถไปอยู่ที่ไหนคุณนำมือถือไปก็ตัดต่อได้เลย ไม่ต้องพกคอมหรือ iMac หรือ MacBook ไปนะคะอ่าอันนี้สำหรับ สามารถทำเป็นมืออาชีพได้ด้วยนะคะ พี่นกก็ตัดต่อจาก KineMaster นะคะทุกคน พี่นกก็ตัดต่อจาก KineMaster นะ ก็ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะคะคุณก็ออกหาแรงบันดาลใจนะ พูดคุยกับคนที่รู้นะคะ ศึกษากับคนที่รู้นะคะ เพราะว่าไม่มีงานใดนะคะสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะ แล้วก็คุณก็เอาจริงแน่วแน่มีความตั้งใจนะ ก่อนอื่นก็คือตั้งกล้องแล้วลองถ่ายเลยนะคะ คุณก็พูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเสมือนว่าคุณคุยกับผู้ชม เหมือนพี่นกทำอยู่นี่แหละนะคะ ก็มี feeling นะคะ มี inspire นะคะ มีความสนุกสนาน มีความร่าเริง และมีความรักในสิ่งที่คุณจะนำเสนอนะคะ โอเค เพียงเท่านี้นะคะ คลิปของคุณนะคะ แล้วก็ข้อการนำเสนอของคุณเนี่ย มันก็จะทำให้โดดเด่นแล้วก็มีไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่จำเป็นต้องต้องก๊อปปี้ใคร คุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ เช่นการพูดจาอย่างนี้นะคะ คุณก็เป็นคนของตัวเองนะคะ อาจจะมีนะคะนะครับ แล้วแต่ไม่เป็นไร เราฝึกไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าทุกคนจะต้องมาแอนตี้เราหรือเราอายนะคะ ไม่ต้องนะ ถ้าคุณอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือยูทูบเบอร์นะคะ ที่สร้างสรรค์สังคมนะ ไม่จำเป็นจะต้องอายนะคะ คุณมีสิ่งดี คุณก็นำมาเสนอนะคะ คุณมี เอ่อ เขาเรียกว่า คนมีของนะคะ คุณก็จัดการตัวเองซะนะ ก่อนอื่นก็นำตัวเองออกสู่โลกนะคะ แล้วก็ประกาศตัวเองออกไปเลยว่าคุณจะทำอะไรนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ไม่อยากให้ยาวนะ ก็จบเพียงกันเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้พี่นกด้วยนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานนะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ ต้องการให้พี่นกนะคะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างนะ แล้วก็ติชมได้ข้างล่างนะคะ สอบถามมาพี่นกตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ตอบทุกท่าน ถ้าตอบไม่ได้พี่นกจะพยายามหาข้อมูล หาแหล่งข้อมูลนะ แล้วก็มาตอบคุณนะคะ โอเค คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ